สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top Engineering Channel จาก EP ที่ 2 เราทำข้อสอบกว วิชา Electrical System Design นะครับทำจนถึงข้อที่ 12 เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาต่อกันที่ข้อ 13 เลยครับ ข้อที่ 13 ถามว่า เขตจำหน่ายของการไฟฟ้านครหลวงครอบคลุมจังหวัดใดบ้าง ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ จะจ่ายไฟให้กับจังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และก็สมุทรปราการนะครับ ข้อที่ 14 ในเขตการไฟฟ้านครหลวงขนาดสูงสุดของเครื่องวัดแรงดันต่ำต้องไม่เกินเท่าใด จากตารางนี้นะครับ จะเป็นตารางขนาดของมิเตอร์แรงดันต่ำของการไฟฟ้า จะมีทั้งการไฟฟ้านครหลวง และก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ถ้าเราดูตารางของการไฟฟ้านครหลวงจะมีทั้งระบบ single phase แล้วก็ 3 เฟสนะครับ แต่ในโจทย์เขาถามว่าขนาดสูงสุดของเครื่องวัดแรงดันอยู่ที่เท่าใด ข้อนี้ก็คือตอบ 400 แอมป์นะครับ อันนี้เป็นขนาดสูงสุดของการไฟฟ้านครหลวง ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 4 นะครับ ข้อนี้ ข้อที่ 15 ในเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขนาดสูงสุดของเครื่องวัดแรงดันต่ำต้องไม่เกินเท่าใด ข้อนี้เราก็มาดูกันที่ตารางของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมีขนาดสูงสุดก็คือ 30/100 แอมป์นะครับ คืออันนี้นะครับเป็นขนาดสูงสุด ในข้อ 15 ก็ตอบข้อ 3 นะครับ ข้อ 16 ระบบการจ่ายไฟแบบ Radial System มีคุณสมบัติดังนี้ อันนี้เป็นไดอะแกรมของ Radial System นะครับ จะเห็นว่าสายป้อนแรงสูงและก็หม้อแปลงไฟฟ้าจะมีแค่ชุดเดียวก็คือตรงนี้นะครับ ในระบบนี้นะครับจะเป็นแบบที่ง่ายที่สุด และก็มีราคาถูกที่สุด แต่ถ้าเกิดเมื่อเกิด fault ในระบบสายส่งหรือว่าหม้อแปลงนะครับ โหลดทั้งหมดข้างล่างนี้นะครับ โหลดในส่วนนี้จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แล้วก็มีความเชื่อถือต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นะครับ เป็นแบบที่ง่ายที่สุด และก็ราคาต่ำสุด ต่อไปข้อที่ 17 นะครับ ระบบการจ่ายไฟแบบ Primary Selective System มีคุณสมบัติดังนี้ อันนี้จะเป็นไดอะแกรมการจ่ายไฟแบบ Primary Selection System นะครับ อันนี้ก็คือเราจะมีสายป้อนอยู่ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ นี้ชุดที่ 1 อันนี้ชุดที่ 2 ถ้าเกิดว่าในระบบสายป้อนนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการ fault ไปตัวหนึ่ง ระบบก็จะ transfer switch ตัวนี้มารับไฟจากสายป้อนอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้สามารถ transfer ได้เป็นทั้งระบบ auto แล้วก็ Manual นะครับ ในระบบนี้จะเพิ่มความน่าเชื่อถือได้เพิ่มขึ้นนะครับ มีสายป้อน Primary ทั้งหมด 2 ชุด ตัวนี้ก็จะสามารถ Transfer Switch โดย Auto หรือ Manual ก็ได้นะครับ ข้อที่ 17 คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นะครับ มีสายป้อนทาง Primary 2 ชุด ต่อไปข้อที่ 18 นะครับ ระบบการจ่ายไฟแบบ Secondary Selective System มีคุณสมบัติดังนี้ อันนี้คือไดอะแกรมของการจ่ายไฟแบบ Secondary Selective System นะครับ ก็คือระบบเหมือนมีระบบ Radial System อยู่ 2 ชุดนะครับ และมี Tie CB แบบ Normally Open อยู่ Tie CB จะเป็นแบบ Normally Open นะครับ หรือว่า NO ถ้าเกิดว่าชุดสายป้อนนะครับ มีทั้งหมด 2 ชุด แล้วก็ในสภาวะปกติ สายป้อนชุดนี้ก็จะจ่ายโหลดให้กับชุดนี้นะครับ ส่วนสายป้อนชุดนี้ก็จะจ่ายโหลดให้กับชุดนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในระบบเกิดขัดข้องในสายป้อนชุดใดชุดหนึ่ง สมมุติว่าเกิดในชุดที่ 2 นะครับ ก็คือชุดนี้ ตัว Tie CB ก็จะทำการ close circuit นะครับ ก็จะทำให้แหล่งจ่ายชุดที่ 1 แชร์โหลดมาให้กับโหลดในฝั่งของชุดที่ 2 ก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นนะครับในการจ่ายโหลด แต่ข้อเสียในหม้อแปลง 2 ลูกเนี่ยจะต้องคำนวณให้ใหญ่กว่าขนาดจ่ายโหลดในปกตินะครับ เพื่อว่าจะสำรองจ่ายโหลดให้กับวงจรของหม้อแปลงอีกตัวนะครับ ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสูงขึ้น แต่ว่าระบบก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้คือการจ่ายโหลดแบบ Secondary Selective System ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อ 18 นะครับ ก็คือข้อ 1 นะครับ ระบบเหมือนมี Radial System 2 ชุด และมี Tie CB แบบ Normally Open ครับไปต่อกันที่ข้อ 19 ระบบไฟฟ้าแบบ Spot Network System อุปกรณ์ป้องกันประธานด้านแรงต่ำจะต้องเป็นแบบใด อันนี้จะเป็นไดอะแกรมของ Spot Network System นะครับ ก็คือระบบจะมีแหล่งจ่ายจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 แหล่ง 3 แหล่ง หรือว่ามากกว่านั้นขึ้นไปนะครับ โดยระบบจะต่อกันขนานแบบอิสระ ก็คือง่าย ๆว่าใช้แหล่งจ่ายทั้ง 3 แหล่ง โดยผ่านหม้อแปลงแล้วก็มาขนานกัน แต่ว่าในการขนานกันจะต้องมี Network Protector นะครับ ขนานอยู่ทั้งหมด 3 ตัว Network Protector มีหน้าที่ถ้าเกิดว่าในระบบสายป้อนหรือว่าหม้อแปลงนะครับ มีการขัดข้องตัวใดตัวหนึ่ง ในที่นี้สมมุติว่าตัวที่ 1 ขัดข้อง ถ้าเกิดตัวที่ 1 ขัดข้องจะทำให้หม้อแปลงตัวอื่นนะครับ จ่ายโหลดย้อนกลับมาที่ตัว Network Protector แล้วก็จ่ายไฟไปให้กับตัวที่ขัดข้อง ทีนี้ตัว Network Protector ก็จะตรวจจับ แล้วก็จะทำการตัดวงจรปลดแหล่งจ่ายตัวนี้ออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้เราซ่อมบำรุง แต่ว่าระบบยังสามารถจ่ายโหลดได้ปกติ โดยผ่านแหล่งจ่ายที่เหลือนะครับ ระบบจะยังจ่ายโหลดได้ปกติ ระบบนี้จะมีความน่าเชื่อถือสูงมาก แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการติดตั้งก็จะสูงเหมือนกันนะครับ ครับในข้อที่ 19 คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 3 นะครับ ใช้ Network Protector ครับใน EP ที่ 3 ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ